อย่างกระจ่าง ตั้งแต่ วันนี้ตอนตี 5หนูเปิดใจให้โอกาส แล้วก็พยายามปกป้องตลอด สุดท้ายแล้วทุกอย่างที่ทุกคนพูดก็เป็นเรื่องจริงอะแล้วจะให้หนูทำยังไงหนูก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่คิดเลย แล้วก็ เพิ่งรู้พร้อมทุกคนนั่นแหละค่ะแบบถ้ามันเข้ากันไม่ได้จริงมันแค่ถอยมันเลิกกันก่อนสิแบบถ้าวันหนึ่งจะทำหรือว่าแบบไม่รักหนูแล้วอะทำไมต้องทำให้คนอื่นแบบมีปมในใจด้วยเมื่อคืนทุกคนเห็นแหละเอาจริงๆแล้วก็มีพยานมี หลักฐานแล้ว
ให้แบบว่าไม่ใกล้ใครเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมไม่มีกิ๊กกักอะไรทั้งนั้นนะคะไม่ได้นอกใจค่ะยังไม่มีใครเลยค่ะ 100% ค่ะโต๊ะข้างๆไม่รู้จักแต่ยืนเบียดมากเพราะผู้หญิงมาเยอะมากนะคะเดี๋ยวจะคุยให้ค่ะเพราะเมื่อกี้มีคุยกับนิกกี้ไปแล้วเหลือคุยกับน้องนะคะเขาโตจนเขาอยากจะมีลูกแล้วค่ะอยากจะมีครอบครัวแล้วนะคะทุกครั้งที่มีดราม่าเรื่องนิกกี้นิกกี้ไม่เคยออกมาแก้ตัวเลยวันนี้จำขอออกมาพูดแล้วกันใช่ค่ะแต่ว่าไม่ใช่โต๊ะนิกกี้นะคะเป็นผู้หญิงโต๊ะข้างๆค่ะซึ่งมาเยอะมากได้คุยหรือเปล่าอันนี้ไม่ตอบแล้วกันนะคะอันนี้ไม่ตอบแล้วกันค่ะทุกคนเชื่อแจมว่านิกกี้เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเขาโตแล้วเขาไม่ได้เป็นเหมือนน้องก็เคยพูดเองว่าเขาไม่ได้เหมือนในข่าวเขาคุยกันมันไม่ลงล็อกหรืออะไรมันเกี่ยวกับตัวเขาสองคนเองหรือเปล่าคือให้แบบว่าไม่ใกล้ใครเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมอ๋อก็โต๊ะข้างๆเหมือนเป็นเพื่อนน้องด้วยค่ะมีเพื่อนน้องด้วยนะคะเหมือนมีคนรู้จักน้องอะไรประมาณนี้ค่ะไม่มีกิ๊กกักอะไรทั้งนั้นนะคะไม่มีค่ะจบแต่ที่ร้านแน่นอนค่ะไม่ได้ไปไหนค่ะก็เท่าที่รู้ไม่มีนะคะจำก็เอาแค่ที่จำพูดได้นะคะเพราะจำก็เป็นเพื่อนรักคนหนึ่งที่น้องบอกกระจ่างตอนตี 5แล้วค่ะ อันนั้นก็เรื่องของน้องแล้วกันค่ะเอาให้เป็นเรื่องของน้องแล้วกันนะคะไม่ได้นอกใจค่ะยังไม่มีใครเลยค่ะโดนด่าตลอดใช่ มันทำอะไรก็ผิดเนี่ยอะไรของมันแล้วก็สงสารมันนะพูดไม่ได้นิกกี้พูดไม่ได้อยู่แล้วค่ะคือนี่ไม่ใช่พูดไม่ได้ไม่พูดผมพูดไปแล้วว่าเดี๋ยวถูกต้องค่ะนิกกี้เขารับจบอยู่แล้วเรื่องเคลียร์กันเดี๋ยวให้เขาคุยกันเองจำว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องคุยกันนะคะทุกคนก็รู้เวลามีข่าวมีอะไรมาเขาก็รับจบไม่ว่าเรื่องจริงเป็นยังไงเรื่องจริงของบางคนจำก็ยังรู้เลยจำก็อยากให้นิกกี้ออกมานะแต่ว่านิกกี้ก็ไม่พูดเพราะว่าออกมาไม่ได้ <laughs> มันออกมาพูดไม่ได้อะค่ะเพราะว่าเขาเป็นคนชอบปกป้องผู้หญิงนะคะที่เขาคบก็อยากให้คนที่เป็น FC นิกกี้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้นิกกี้เหมือนเดิมคนเป็นกำลังใจให้เขาเหมือนเดิมเลยเห็นหน้าเขาไหมคะเขาเหนื่อยนะบางทีก็เขาไม่ได้นอกใจไงคะแล้วก็อย่าลืมว่านิกกี้เนี่ยเขาดังมาได้เขายืนมาอยู่ตรงได้ตรงเนี้ยเพราะเขาอะทำอะไรเขาก็ทำสุดเห็นไหมคะเขาไปออกกับพระตื่นทำทุกคนตื่นค่ะ ทุกคนตื่นค่ะตื่นทำค่ะเราอย่าไปตัดสินใครเพียงเพราะรูปรูปเดียวหรืออะไรอย่างเดียวสิคะทุกคนเราก็ต้องตื่นด้วย <laughs> จะเป็นคลิปจะเป็นอะไรก็แล้วแต่คือมันไม่มีการแบบเหมือนกอดกันโอบเอวมันไม่มีอยู่แล้วค่ะนิกกี้ไปเที่ยวนะคะไปกับแจมอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะดูแลตัวเองค่ะแต่อย่าให้แจมพูดเยอะไปกว่านี้เลยค่ะนะคะว่า เรื่องของเขามันเป็นยังไงเนาะใช่ค่ะถูกค่ะยืนยันค่ะ 100% ค่ะ 100% ค่ะโต๊ะข้างๆไม่รู้จักแต่ยืนเบียดมากเพราะผู้หญิงมาเยอะมากนะคะโทรไปถามนิกกี้มานะคะไม่ต้องห่วงค่ะแจมกับนิกกี้ไม่มีอะไรต้องโกหกกันนะคะคือนิกกี้ไม่ออกมาไลฟ์หรอกค่ะเรื่องนี้นะคะทุกครั้งที่ทะเลาะกันเพื่อนแจมไม่เคยออกมาไลฟ์แล้วนะคะเพราะว่ามันไม่จำเป็นแล้วค่ะคนทะเลาะกันโอเคถ้าทะเลาะกันเฉยๆมันคุยกันได้หรือถามกันได้นะคะเป็นเรื่องปกติถูกไหมแต่ว่า ถ้าคุยกันแล้วแบบว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะยากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวจำไปกับนิกกี้อยู่แล้วค่ะเมื่อกี้คุยกันเดี๋ยวนิกกี้จะพาจำไปหาแฟนนะคะทำไมเพื่อนเราโดนด่าตลอดวะมันก็เป็นคนดีจะตายก็น้องก็เป็นคนพูดเองว่าพี่นิกกี้ไม่ได้เหมือนในข่าวเลยก็เป็นแบบนั้นละค่ะเดี๋ยวจะคุยให้ค่ะเพราะเมื่อกี้มีคุยกับนิกกี้ไปแล้วเหลือคุยกับน้องนะคะคือพยายามอยู่ค่ะนิกกี้เขาโตแล้วค่ะเขาโตอยู่แล้วค่ะเราไม่อยากจะพูดมากกว่านี้นะคะเขาโตแล้วค่ะเขาโตจนเขาอยากจะมีลูกแล้วค่ะอยากจะมีครอบครัวแล้วนะคะเขาไม่ได้หาเรื่องอะไรใดๆนะคะ